สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดพระรอดหล่อโบราณเนื้อโลหะผสมของวัดห้วยมงคลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า นำมาจะได้ดูชมครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นลักษณะพื้นผิวขององค์พระนะครับ ก็จะมีคราบเบ้าติดที่องค์พระด้วยนะฮะ ความคมชัดลักษณะละเอียดความหนาของ พิมพ์พระนะครับ ก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมหน้าผากโหนกนูนนะครับ ตาทั้งสองข้างเป็นหลุมเป็นร่องลึกนะครับ จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างนะครับ ลักษณะมิติความหนาของปลายคาง ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาโค้งมนนูนนะครับ มิติความหนาของต้นแขนขวาแล้วก็ข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกตินะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึง บริเวณท้องเหนือฝ่ามือนะครับ ก็จะมองเห็นมิติความหนาของสังกติ ความคมชัดของร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ความคมชัดของร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย มองจากกระมวลเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายนะครับ ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้าย ก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหงายขึ้นครับ ก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของฝ่าเท้าซ้ายแล้วก็ลักษณะนิ้วเท้าที่ปลายเท้าซ้ายนะครับ ลักษณะของเข่าขวาโค้งมนูนนะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งมนูนก็จะมองเห็นมิติความหนาของ ฝ่าเท้าขวานะครับ ลักษณะฐานขององค์พระ ฐานบัวความบัวหงายก็จะมองเห็นมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ สำหรับพระหล่อนะครับ ความคมชัดแต่ละองค์ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับพระหล่อแต่ละองค์ก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็น เนื้อโลหะผสม จัดสร้างพิธีเสาห้าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดนะครับที่ ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ ที่ด้านหลังของ องค์พระนะครับก็จะเป็นยันนะครับมีทั้งหมดสี่แถวแล้วก็ที่ใต้ยันก็จะมีข้อความตรงสื่อระบุชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ ใต้ชื่อก็จะมีตัวอักษรย่อหอมคในวงกลมนะฮะ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ความคมชัดของ พระแต่ละองค์นะสำหรับการหล่อก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไป มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านนะฮะ ความคมชัดลักษณะ มิติความหนาของอักขระตัวยันแล้วก็ ตัวอักษรชื่อของวัดนะครับวัดห้วยมงคล เวลาที่ แสงกระทบกับองค์พระนะครับก็จะมองเห็นลักษณะความคมชัดของอักขระตัวยันนะครับ ลักษณะของพื้นผิวที่ ด้านหลังของ พิมพ์พระนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับดูแล้วก็เพลินแล้วก็ ดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ที่ใต้องค์พระนะครับก็จะมีตอกนะครับเป็นโค้ดยันตัวนะนะครับที่ใต้เหรียญนะครับ วันนี้ก็นำพระสององค์นะครับน้องทะเดดูได้ชมก็จะเป็นองค์แรกนะครับ องค์ที่สองนะฮะสังเกตลักษณะ สีของพระแต่ละองค์นะสำหรับ การหล่อนะครับสำหรับเนื้อหล่อผสมก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมี เสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับแต่ละคนท่านก็มีความชื่นชอบแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระหล่อหรือว่าพระที่ปั๊มนะครับ ความคมชัดก็จะแตกต่างกันไป เป็นพระที่จัดสร้างนะครับพิธีเสาห้าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าของวัดห้วยมงคลนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะละเอียดนะครับแต่ละมุมแต่ละด้านของ พิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไป ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ สบายใจนะครับ สีแต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันไปก็ เป็นเสน่ห์นะครับสำหรับพระแต่ละองค์นะฮะ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ใช้เวลาเล็กน้อยครับมาดูมาชมมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ พระหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดเนื้อโลหะผสม พิธีสามห้าปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าของวัดห้วยมงคลนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแลชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ